สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครัวลุงเด่น Family ครับวันนี้เราหม้อใหม่
โอ้ วันนี้ เปิดหม้อใหม่เลยเหรอคะ
ซื้อมาเอามาใส่บ้านใหม่ตั้งแต่ตอนทำบ้านทำบุญบ้านแล้วยังไม่ได้ใช้เลยวันนี้จะมาทำเมนูกันสักหน่อย
โอ้
เปิดซิงครับ
คึกคักเขาอ่ะ
เปิดซิงหม้อใหม่ โอ้โหเปิดซิงเลยนะวันนี้
<laughs>
นี่ โดนเขาหลอกมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อันนี้จะทำอะไรคะวันนี้
นี่ หม้อใหม่ หมึกนึ่งมะนาว ได้ของดีมากินวันนี้หมึกไข่ครับหมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วก็มีหอยหวาน
เออ
หอยหวานกิโลหนึ่ง นี่กิโลหนึ่งนะเดี๋ยวกินเสร็จลองไปชั่งดูว่า
มันจะเหลืออีกเท่าไหร่
มันจะมีเนื้ออยู่ประมาณกี่ขีดนะครับวันนี้ได้หมึกไข่มานี่เดี๋ยวเราจะทำหมึกไข่นึ่งมะนาวล้างมาเรียบร้อยแล้วดูมาดูหมึกไข่ใกล้ๆหน่อยว่าหน้าตาของหมึกไข่เขาเป็นยังไง
ขอดูหน่อย จ้ว โอ
นี่ครั้บวิธีดูหมึกไข่นะว่ามันไข่ไม่ไข่เนี่ย ลองปาดดูเราจะทำเป็นนึ่งมะนาวนะครับ นี่ เราต้องบั้งอย่างนี้
แล้วเราดูไข่ตรงไหนคะ
ดูนะไข่ไหมดูเห็นไหม
มันไม่เดี๋ยวกันนะมันไม่โฟกัสเลย
เห็นไข่ไหม ขาวๆเห็นไข่ไหม
จะเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
นี่ครับนึ่งมาอร่อยมากครับเป็นหมึกไข่เอาไปย่างนะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็โคตรแซ่บเวอร์ครับเมนูนี้ นี่ ล้างแล้วก็ดึงเปลือกหลังมันออกหน่อย เราทำเป็นนึ่งมะนาว
แล้วตัวนี้ไม่ต้องล้างไอ้ดำๆออกใช่ไหมคะ
มันไม่น่าจะมีนะถ้ามันไข่มันไม่
เพราะว่าเราล้างแค่ข้างนอกเนาะเราไม่ได้
มันจะไข่เต็มท้องเลยมันจะไม่มีหมึกเลยถ้ามันไข่อ่ะเดี๋ยวมันมีอยู่ตรงนี้นี่ต้องดึงออกหน่อย
ตัวไหนคะ
นี่ มีอยู่นะนึกว่าไม่มี
เมื่อกี้เราไม่ได้ดึงออกเนาะ
นี่เดี๋ยวเราจะดึงออกเราไปล้าง
โอเค
แล้วมันไข่มันจะเต็มท้องเลยเวลากินก็นึ่งมะนาวครับผมจะเอาไปนึ่งเสร็จในซิงค์นี่ก่อนแล้วก็จุดเตา
เนาะกินกับหม้อร้อนๆ
กินกันเบาๆนี่ไข่1 กิโลครับ มือไข่โลกว่าอันนี้1 โล กินกันบ้านๆนี่แหละ
ดูคลิปนี้ปองคุณจะโจ้โจ้ไหมคลิปที่แล้วปองคุณโจ้โจ้นะ
บางคนไปเรียกยายอยู่บอกยายจะโจ้โจ้หรือเปล่านะ
<laughs> บอกให้ยายรีบอาบน้ำ
ครับ เดี๋ยวเด่นล้างหม้อแป๊บหนึ่งแล้วก็ฉลองหม้อใหม่แล้ว ก็จะล้างหมึกอีกทีหนึ่งดึงหมึกออกให้หมดนึ่งครับโจ้โจ้
ดึงโจ้โจ้จ้า
รอดูครับ รอดูนะครับเดี๋ยวล้างหมึกแป๊บหนึ่ง โอ้โหไข่ทุกตัวเลยครับไข่ทุกตัวเลยเนี่ยโอ้โหแบบน่ากินมากดูไข่มันทะลักอย่างนี้เลยนะนี่ เอาไปย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะโอ้โหไข่แบบทะลักทุกตัวเลยครับ
ตัวใหญ่ๆด้วยเนาะค่ะ
ตัวไม่ใหญ่มากเมื่อก่อนเวลาเปลี่ยนไปแถว ปากน้ำสมุทรปราการเลยไปแถว มหาชัยนะครับผมต้องพกเตาแก๊สเล็กแล้วก็หรือว่าหม้ออบผมอันเล็กผมแหละไปตลอดอันนี้คือเมนูแรกที่ผมจะซื้อกินเลย เอามาย่าง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อร่อยยิ่งย่างนี่มันจะมันตรงไข่มันนะมันจะอร่อยนะครับ
ไข่มันเหนียวหนุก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 เนาะ
นี่เราจะนึ่งกินหมดนี่เลยนะนี่เดี๋ยวจะใส่อย่างนี้ครับ อันนี้ไม่รู้เขาร้านอาหารเขาทำยังไงนะนี่สูตรลุงเด่น หอยหวานอย่างนี้เลยนะ หอยหวานอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้นึ่งนานก็จะมันจะเหนียวนะจะนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะเอาออกนะครับ
แล้วขอดูปลาหมึกหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
หมึกเดี๋ยวเปิดไฟให้
ว้าว
นี่ ครับเดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บหนึ่ง สีสันมันจะอยู่ที่น้ำจิ้มอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมีน้ำจิ้มมันเนี่ยเราจะใส่ต้นหอมผักชี ขึ้นช่ายโรยแล้วก็มะนาวฝานโรยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บนัวแน่นอนรอติดตามครับ
ค่ะ
ตำครั้งแรกก็พริกก็เข้าตาแล้วเด้อเอาพี่น้อง ตำสูตร โอ้นี่ครับ
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
เผ็ดๆใส่กระเทียมหลายๆมีมะนาวจากสวนยายๆครับมีรากผักชีนะใส่รากผักชีไปด้วยนะอาจจะไม่ได้กระเด็นใส่รากผักชีเข้าไปเลยครับ <coughs> มาแอบดูหน่อย มาแอบดูหมึกแล้วหน่อย ได้ทีเดียวโอ้โหพี่น้อง ป้าโทนี่ครับดู หน้าตาของ หมึกครับเดี๋ยวผมจะเอาแค่นี้นะผมจะพอแล้วนะผมไม่เอาสุกมากครับคือเดี๋ยวเรามันจะใช้แอลกอฮอล์อยู่พอแล้วครับอย่างเงี้ยบอกคุณมาดูหมึกหน่อยสิ มาดูหมึกหน่อย คุณยายกำลังนวดอยู่ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็นยังไง โจ๊ะโจ๊ะไหมวันนี้
โจ๊ะแน่นอนปองคุณดูพริกแม่ก่อน
โอ้บาด <laughs> พริกเยอะกว่าหัวปองคุณอีก วันนี้มีหอยปองคุณชอบกินหอยไหม มีหอยมีหมึกไปพาไปดูหมึกไหมดูหมึกไหมน่ากินมากเลยนะ
เดี๋ยวผมกินโอวัลตินอิ่ม
กินโอวัลตินอิ่มโอ้ไม่ได้กินของโจโจ้เนี่ย
เดี๋ยวก็ย่อยแล้วกิน
ไม่ได้กินของโจโจ้ไปดูดิดูดิ
แล้วนี่คืออะไร
ดูดิดูหมึกสิ หมึกนึ่งมะนาวเดี๋ยวพ่อจะเอาทำเป็นนึ่งมะนาวให้กิน หม้อไฟแบบร้อนๆอากาศร้อนๆรับรอง
โอ้โห อากาศร้อนมาก เดี๋ยวชงโอวัลตินกินอีกสักแก้ว
อากา ศร้อนๆนี่กินโอวัลตินเหรอ <laughs> ลองชิมได้แล้วนะ จ้าโทนี่สุดยอด
แต่แซ่บปะ
นะครับเสร็จแล้วนะ ก็ แต่งจานให้มันดูดีหน่อยมะนาวเราเยอะ เพราะเราเป็นสวนมะนาวเอง เดี๋ยวมีเมล็ดหน่อยเอาเมล็ดออกหน่อยนึงแต่งจานมันสวยๆวิธีทำก็น้ำจิ้มที่เราปลูกเองนี่ ราดไปเลย ดู น้ำจากการนึ่งหมึกก็ให้น้ำมันอยู่นะครับนี่ไม่ได้เติมน้ำนะครับน้ำมันออกมาจากหมึกเองนะครับ นี่แซ่บๆเวอร์แน่นอนดู นี่นึ่งมะนาวครับ สดได้ด้วยนะสวยๆเลยตามด้วยกระเทียมโทนครับ กระเทียมโทน แต่งให้สวยกระเทียมโทน ตามด้วยนี่เลยครับมะนาวหั่น บางๆเราเป็นสวนมะนาวเอง เพราะเราเป็นเจ้าของสวนมะนาวเองไม่ต้องห่วง ใส่ขึ้นไปอีกสักกีบหนึ่ง ให้สีสัน นี่ดู แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็
โอ้น่ากินเลยค่ะ
อะไรนะต้นหอมผักชีแล้วก็อะไรนะเขาเรียก
แล้วก็ ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายนี่ครับ มันยังไม่อลังการนะครับเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟพร้อมกับแอลกอฮอล์แห้งอยู่ใต้นี้ นั่งชิมกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับแล้วก็มีหอยหวานอีก1 กิโล โจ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 
ป้าเถอะ หิวแล้วหิวแล้ว
เอาละครับมาถึงเวลาชิมแน่วันนี้ปองคุณกินไหม โอ้โห หอยหวานนะครับนี่หอยหวาน1 กิโลดู อยากจะเดี๋ยวกินเสร็จขอเปลือกมันไปชั่งหน่อยนะว่าจะเหลือกี่ขีดไม่ต่ำกว่า9 ขีดผมว่าก็นี่ก็เป็นหน้าตาของหมึกนึ่งมะนาวครับเวลาเพื่อนๆจะทานหมึกนึ่งมะนาวนี่เราก็ต้องขออนุญาตจุดแอลกอฮอล์แห้งหน่อย มันจะได้เป็นแบบ สดด้วยความร้อนนะครับนี่
นี่มะนาวมาจากสวนยายทันใช่ไหม
นะ ไม่ใช่แล้วเนาะเราเป็นเจ้าของสวนมะนาวเองไง
แล้วก็ต้อง
แต่เราไม่เคยได้ขายมะนาวเลยปีหนึ่งเราขายมะนาวถึง1,000 บาทไหมไม่ถึง <laughs> เรามีสวนมะนาวแต่เราไม่ได้ขายมะนาวครับ เพราะมะนาวเรา แจกอย่างเดียว
มันแซ่บดี
ชิมเบิ่งหอยกัน
หอยหวานหอยหวาน
มันเป็นหมึกไข่ด้วยไงรสชาติมันเลย มันเป็นหมึกไข่แล้ว ย่างเอาไปย่างให้มันหวานครับ
หนึ่ง
นึ่งแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไม่นึ่งนาน นี่
เดี๋ยวก่อนแมันบ่
หอยหวาน
หนึ่งก็จะเอามา
ครับ
ตำน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำนี่แหละ
สูตรของสูตรนี่อร่อยจริง อร่อยจริง
ก็ไปกินร้านอาหารก็แบบนี้นะ
เพราะว่าน้ำซุปมันได้รสชาติดี
ทำยังไงเลยแซ่บ
นึ่งนี้เราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะเนี่ยคือน้ำจากมือออกมาเองครับ
น้ำจากปลาหมึกอะ
ใส่มะนาวแล้วก็กระเทียมพวกนี้อร่อย เดือดร้อนๆอย่างเงี้ยเข้ากันหรือเปล่าเดือนเมษาเนี่ย เดือนเมษากินเมนูนี้เข้ากันหรือเปล่าเนี่ย
เขาว่าเขาก็ต้อง อดทนแล้วนะ
อร่อยจริง เชื่อไหมคนทำไม่ได้ชิมนะ ลุงเด่นไม่ได้ชิมนะเมื่อกี้
มันเป็นน้ำจิ้มสามรสได้ ลงโตพอดีนะ
ครับ ดู
หมึกไข่ทะลักเลยนะ
ไข่เงินทุกตัวครับ โอ้อร่อยอร่อยดี อร่อย
เดี๋ยวน้อง
น้องเข้า ลืมปิดประตูเลยไม่ปิดประตูแบบมันเลยร้อน
ตรงก่อนนะ
ลืมปิดประตูหลังบ้าน ลมร้อนมันเข้ามา หอยหวานก็แซ่บๆดิหอยหวาน
หวานดีเนาะมันหวานดีเนาะ หอยหวานสมซื่อ
เอาน้ำจิ้มเนี่ยครับราดไปบนข้าวสวยฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆนะครับ ข้าวสวยข้าว จากเชียงราย ตักข้าวคำเยอะๆคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยดู นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
ใครตำน้ำจิ้มเนี่ยวันนี้
ถ้าไปตำน้ำจิ้มขายกัน ตำน้ำจิ้มขายแถวตลาด
อร่อยมากดูครับ ไข่เยิ้มๆ สมราคามันอยู่
ไม่รู้เท่าไหร่คะ
กิโล250
ก็ถือได้ไหมเนาะ
กินร้านอาหารนี่ก็หลาย
ช่วงนี้มันยุคเศรษฐกิจแบบนี้เขานักท่องเที่ยวมันมีน้อยไงมันเลยมาถึงทางเหนือ แล้วสดมากเลย
นักท่องเที่ยวมาไม่ได้เนาะ
ครับหัวไม่มีหลุดสักตัวเลยถือว่าสดถือว่ามาถึงเชียงรายได้ ในความสดที่ถือว่าดีมากครับ
เฉพาะ ของคุณเพิ่นไม่อยากไปกินน้ำร้านอาหารมันไม่ได้กินมันไม่ได้กินเต็มที่อยู่บ้านเฮามันกินเต็ม
ถ้าเป็นร้านอาหารเขาก็ได้ประมาณ5ตัวมั้งเนาะ ของเรานี่มัน
ร้านอาหารเขาก็ใส่ไข่เยอะ
ทำอยู่บ้านเฮามันได้กินอิ่มเลยได้กินเต็มที่ดี
รสชาติมันอร่อยกว่าร้านอาหารอ่ะ ต้องเราตำใหม่ๆร้านอาหารเขายังตัดเอาแต่ว่าเราเที่ยวร้านอาหารเราก็ได้เดินทางเราก็ได้ท่องเที่ยวมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
ตัวนี้ไหม
ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ
เอาแม่ก็เอา
อร่อยจริง
ไป ได้ประมาณกินกัน
อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร มันหนัก หนักมากเลยเนาะ
หนักกระดอง
เดี๋ยวจะเอากระดองไปชั่งดู
โลนึงสิ
โลนึง
โลนึงนี่มันสิได้ประมาณ2 ขีด
โตมากเลยนะ
โตมัน
นี่ประมาณ8 ขีดเนาะ งั้นซื้อกินหมึกคุ้มกว่า แต่หมึกนี่ก็โลกว่าเนาะ
แล้วแต่
อร่อยครับอันนี้ น้ำจิ้มก็อร่อยมากตำเอง ตำอีกตัวหนึ่ง กลางๆนี่มันชอบไหม้นะหม้อนี้มัน
ร้อนกัน
หม้อสแตนเลสอย่างนี้จริงแต่ว่า มันบอกโอ่งเขาลงอ่ะมันตรงอย่างเงี้ยเวลามันร้อนทีเดียวเนี่ยมันชอบไหม้ตรงนี้ ไม่เหนียวด้วยเห็นไหมยายเอาช้อนกดลงไปนี่ สุดเลยอ่ะ
ไม่เหนียว
ลุงเด่นข้าวหมดเป็นจานนะครับพี่น้องเบิ้ง แซ่บๆครับ
ไข่มันเนื้อเนาะ
ไข่มันหวาน มันเด้งในปากเนาะ ขอต้นหอมผักชีหน่อย เอาผักชีมาด้วย
ผักกิน
กินกับผักกินกับผักไม่แซ่บเลย
เอานี่ไปเลยเอาไปเลย
ยายก็กินอยู่
เนี่ยย่ากินข้าวมัน
เวลาเราไปกินหมึกย่างใช่ไหมเขาก็ต้องมีผักมีอะไรให้หน่อยมันก็อร่อย ยิ่งไปกินอาหารใต้นี่ผักแบบ โอ้ข้าวหมดจานแล้วครับเนี่ย แซ่บหลายครับพี่น้อง
มากินข้าวน้ำลุงเด่นนี่
เอาอยู่ไหมข้าว
อ้วนอ้วนแท้ละบาด กินข้าวแซ่บ
แซ่บอีหลี
มันแซ่บ
น้อยแล้วคือบานออกบานออก
ดูโอ้ยไข่ทะลักไข่ทะลักทุกตัวครับ โอ้เข้าท่าเข้าท่า
แซ่บแซ่บ
มานะครับเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับวันนี้หมึกนึ่งมะนาวครับอร่อยหมึกไข่นึ่งมะนาวรสชาติแซ่บดีครับกินกับข้าวสวยนี่ลุงเด่นหมดข้าวเป็นจานครับ กินหอยหวานไปก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นแบบครอบครัวนะครับขอบคุณทุกคนนะครับใครยังไม่ทานก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับเป็นพี่น้องๆนะครับพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับมากินข้าวด้วยกันต่อเลยครับเดี๋ยวปองคุณมาชิมนะครับกำลังกินอยู่กล้องฮีท กำลังคุยเรื่องพัทยาอยู่กล้องฮีทดับปุ๊บเลยกล้องมัน อากาศมันร้อนมากครับกล้อง mirrorless นี่ฮีทตัดเลยอะ
กินหอมเลย
น้องปองคุณมาแล้ว
ปองคุณมาแล้วปองคุณกินไหมครับ
กินค่ะ
มานั่งตรงแม่ก็ได้แม่จะเอาช้อนให้
ลองกินหมึกดูปองคุณเนี่ยดูนี่เนี่ยดูหมึกนี่หมึกไข่นี่ดู
นั่ง ข้างยาย
นี่ หอยกระหวานกระแซบแซบ
นี่
โอ้ย
ดูสิปองคุณมันจะโจ๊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 ะไหม
ไม่เจอเจอละ
ฮะ
ดังเกิน
อ๋อ
ไม่โจโจแล้วเสียงดังเกิน
อยู่ในบ้านเราไม่เป็นไรหรอกถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะ
จะกิน
กินหอยมะนาว
อะไรถ้ากินหอยแม่จะยกมาทางนี้
กินปลาหมึก
เอากินปลาหมึกโอเคไป
กินหมึกกินหมึกอ่ะปองคุณจะกินชิมหมึกโชว์หน่อยปองคุณไหนชิมโจ๊ะโจ๊ะโอะโอะหน่อยดู
เลย
จุดโต
นี่ครับ หมึกนะ
ลองเห็นใกล้ๆเลย เดี๋ยว
นั่งดีๆกันนั่งดีๆกันนั่งดีๆ
มันช่างเลย
ถ้ากินอะไรอย่างนั้นนะ
ว่าบอกให้อ้าปากปากเขา
ยายบอกอาปากกว้าง
อ๋อ
ปากกว้างๆ
ยายบอกอาปากกว้างๆเนี่ย
เดี๋ยวมันน่ะพริกมันสิแสบยายบอก กว้าง
จับปะโจโจ้ไหม
จบ
ที่จริงยายทันปิดเทอมเนี่ยกับปองคุณจะได้เดินทางกันนะโอ้ยไปเที่ยวไหนนะยายทันอยากไปที่สุดเลยคือ
คุณพ่อ
ภูทอกจะทันอยากไปดูในทีวีไปดูไม่รู้ไปดูช่องอะไรมา
แม่ โจโจนี่ไม่เผ็ดไม่ขาย
ยายท่านไม่ได้ดูเด้
แต่อยากไปเฉยๆเนาะ
ยายท่านอ่านประวัติมีสมุดเล่มหนึ่ง
อ๋อ
ของพระอาจารย์จวน
ก็เลยอยากจะไปเที่ยวภูทอกก็เลยเตรียมกันไว้แล้วว่าจะไปปีนี้เนี่ยพอคุณก็เตรียมตัวกันหมดแล้วจะเดินทางไปเที่ยวทะเลนิดหน่อย
ใจก็ไม่ไป
แต่มันไปตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้
ไปอ่านประวัติเพิ่นแล้วก็ แบบว่ามันมหัศจรรย์นะ
จังหวัดไหนก็หนองคายเหรอ
มันหนองอย่างจังหวัดอย่างใหญ่กับบ่ค่อย
ว่าแม่น้องค่ะ
ภูทอกมันมีหลายภูด้วยมันรู้
ที่จังหวัดเลยไม่ใช่ ที่เราไปเห็นว่าเป็นภูทอก
เอาผู้ทอกของพระอาจารย์จวนน่ะ
อยู่จังหวัดอีหยังนะ
เพิ่นสมัยนั้นน่ะ
โอ้ย
แซ่บมากแล้ว
เฮาอ่านเบิ่งแล้วเพิ่นมันมหัศจรรย์นะเพิ่นนั่นเฮ็ดอันสะพานอ้อมดอยแหม
เพิ่ นเฮ็ดบันไดอ้อมดอย
เพิ่นคือเฮ็ดได้แหม
เพื่อเพิ่นจะไปนั่ง
พี่เคนก็อยากไปอยู่เดี๋ยวรอพี่ป๋าเคนมาก่อนหาค่าน้ำมันกับป๋าเคนก่อน มาก็มาก่อนเปิดเทอมนะ
เฮียเคนเพิ่นว่า
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
เดี๋ยวยายรอไปพร้อมกันจะได้ไปบ่อู้มัน
ลุงเคนใจดี
อ๋อลุงเคนใจดีพะนะ
โควิดหลายบัดนี้
ลุงเคนใจดี ธนาคารกสิกรไทย455221ไม่ใช่
จากนั้นลุงเคนมาเอาแลกให้110
เฮียเคนเอ้ยคันได้ยินแล้วก็มา
ไม่ใช่เว็บนะ
โควิดหายไปเที่ยวผู้ทอกกัน
แต่ว่าช่วงนี้แกไม่มาหรอกมันร้อนแกจะมาช่วงแกชอบมาเที่ยวทางเหนือช่วงสงกรานต์
แกชอบอากาศเย็น
อยาก
ช่วงหน้าหนาว
เพิ่นว่า ยายอยากไปเดี๋ยวไปพร้อมกัน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีโอกาสไปเจอหมึกเรือเนี้ยลองอยากจะกินสูตรนี้ดูก็ลองเอาไปทำดูนะครับ
ๆลองทำดูค่ะ
แซ่บ
ครับ
อร่อย
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้มันถูกปากเราแหละเราตำเองเราก็รู้ว่ามันอร่อยแบบไหนเราก็ทำงั้นเรากินเราก็จะอร่อย
คือน้ำจิ้มเนี่ยไม่ต้องตาม step เราก็ได้คือใครชอบแบบไหนก็
สเต็ป ชอบ step ไหนก็
บางคนชอบเปรี้ยวเยอะบางคนชอบหวานอะไร
ตาม step ครับ ครับ
ทำได้เลยชอบเปรี้ยว
อร่อยนี่ซื้อมากิน
แต่เฮาชอบสเต็ปแบบว่ามันออกเปรี้ยวหวานมันพอดีกันเนาะแต่ว่าถ้าคนทางไทยนี่เพิ่นสิเปรี้ยวนำ
เค็ม แต่ถ้าบางคน ใช่ใช่ใช่คน
อ่า
มัน รับรสไม่เหมือน
เปรี้ยวนำ
ครับครับ
กัน
เปรี้ยวนำแท้
เขาเคยกินมาแบบนั้นเขาก็ต้อง
เป็นซีฟู้ดนะครับว่าซีฟู้ดก็ต้องอาจจะต้องเปรี้ยว
เปรี้ยว
ก่อนนี่ย้ายไปแต่งงานเนาะคนไทยเนาะ เฮาก็นั่งรถไป
ไม่ใช่คนภาคกลาง
คนไทยคนภาคกลางเนาะ
อืม
เพิ่นก็ตำป่นปลาละเฮาเห็นเฮาก็ดีใจเนาะเฮาเป็นคนอีสานอันนะคนบ้านนอกไปเพิ่นก็แต่งงาน เพิ่นก็จัดโต๊ะแล้วตอนรับเพิ่นก็
คนต้อนรับ
มีอีกไหมอยากกิน
เฮ็ดป่นปลาไป
ได้สิลูก
มีผักมีหยังโอ้ย
ขอน้ำหลายๆนะ
อาหารถือปากเฮาแล้วว่าซั่น แต่ ไปกินอ่ะมันเปรี้ยว
อ๋ออ๋อ
ป่นปลาของเพิ่นมันเปรี้ยว
เขาไม่ได้ใส่ปลาร้าเนาะ
เปรี้ยว
อ๋อ
คนอีสานมักเข้ม
พอแล้วพอแล้ว
คนอีสานมักนั่นล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เออ ใหญ่ไม่เคยพูดให้ฟังเรื่องนี้แล้ว อ้าวโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็แซ่บๆน้ำกัน
แต่คนไทยเพิ่นมักเปรี้ยว
อ๋อโชว์หน่อย
เดี๋ยว
เอาตัวลงมาเลยตัวมาเลยมันไม่เหนียวลูกมันไม่เหนียว
กัดเลยกัดเลย กัดเลย
มันบ่เหนียวไหมลูก
ฟันก็หลุดไปแล้ว
เอาทั้งคำเลยเหรอ
ไม่ก็กัดครึ่งหนึ่งก็ได้
เออนั่นขนาดยายว่าเอ้ยยายจะเคี่ยวได้ไหมน้อว่าซั่น
เออครับ
เออมึง
มืนเอาหมดเลยเออนั่นแหละเอาเงยหน้าขึ้นมา
เออ
จังได
เช็ดปากเลยยายเช็ดให้
โอ้ยเนาะ
โอ้อร่อยแท้
อย่าถามว่าฉันเป็นใคร
เป็นบ้าวแล้วฟันหลุดออกมาแล้ว
เพราะในอดีตอันนี้เชียงรายลำลึกนี่วะ เอาไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
Family ครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลองไปทำลองไปกินกันดูอร่อยนี่อันนี้ไม่ใช่ว่าเหลือนะ
ไม่เหลือเดี๋ยวยายกินแน่นอนยาย
ผมก็จะไปนั่งอยู่
ต่อ
องุ่นเรายังเหลืออยู่
อยากจะฝากช่อง
จ้า
อ๋ออย่าพึ่ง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  ฝากช่องอะไร ใคร
คนจำแก่น
อ๋อไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจะไปไหนจะไปกินอะไรจะมีเมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็ต้องรอติดตามนะครับนะขอบคุณ FC ทุกๆคนที่ให้ความรักความเมตตาในช่องครัวลุงเด่น Family คลิปนี้ 3-4 คนเราขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามนะคะค่ะ
สวัสดีครับ